3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับมีแม่น้ำที่ทำหน้าที่ระบายน้ำจากภูเขาแนวเขาของนราธิวาสและยะลาเนี่ยมีอยู่
ค่ะ
4 สายด้วยกันแล้วก็ระบายน้ำลงสู่ทะเล
อา
ทะเลมีปากอ่าว 2 จังหวัดก็คือจังหวัดปัตตานีแม่น้ำปัตตานีออกที่อำเภอเมืองปัตตานี
ค่ะ ปัตตานี
แม่น้ำสายบุรีออกที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี และมีแม่น้ำบางนารา
ค่ะ
แม่น้ำโกลก บางนาราจะออกที่เมืองนารา
ค่ะ
ส่วนแม่น้ำโกลกออกที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
อืม เมื่อช่วงเช้าพี่อาร์มลงพื้นที่ไปบอกว่าที่แม่น้ำสายบุรีเนี่ยตอนนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่เพราะว่ามีฝนตกช่วงเช้าตอนนี้ยังน่ากังวลอยู่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ คือสถานการณ์ตอนนี้ฝนตกเนี่ยต่อให้ฝนตกมาก็ไม่ได้ส่งผลมากนักต่อระดับน้ำที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นในแม่น้ำเพราะว่า
อา ค่ะ
น้ำที่เราเห็นเมื่อ2วันที่แล้วแล้วเห็นว่ามันล้นตลิ่งออกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือน้ำที่มาจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่อง 2-3 วันแบบ
อืม
เรียกว่าแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่เลยในช่วง
ค่ะ
60 กว่าปีที่ผ่านมา
อืม
เท่าไหร่ครับพอทราบได้ไหม600 มิลลิเมตร
ใช่เขาบอกว่าเป็นระดับน้ำที่เยอะที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยนะ
ใช่ครับในตัวแอปพลิเคชันที่วัดระดับน้ำหรือว่าปริมาณน้ำตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
สูงสุดนะครับอยู่ที่จังหวัดปัตตานีณตอนนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปัตตานีนะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่นราธิวาส
อืม ค่ะ ค่ะ อา
อยู่ที่จังหวัดยะลาทำไมเราต้องบอกว่าเอ้ยตอนนี้มันหนักที่ปัตตานีแล้วทำไมนราธิวาสกับยะลามันลดลงเพราะอย่างที่เห็นแผนที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นะครับว่า
อืม
แม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำปัตตานีรับน้ำมาจากทั้งสองจังหวัดก็คือ
ค่ะ
มาจากจังหวัดนราธิวาส
อืม
ที่อำเภอศรีสาครอำเภอสุขีรินอำเภอจะแนะอำเภอรือเสาะ
ค่ะ
ไหลผ่านตัวอำเภอที่ ยะลาก่อนที่จะเข้าสู่เมืองปัตตานีเห็นไหมครับว่าแม่น้ำสายบุรีนี้ทำหน้าที่หนักมากคือทำหน้าที่ในการที่จะรับน้ำทั้งของนราธิวาสและก็ยะลาแล้วก็ไปออกที่ปัตตานีตอนนี้นราธิวาสยะลาน้ำลดลง
อา ใช่ ค่ะ
แต่มันเป็นหนักขึ้นที่
ปัตตานี
ปัตตานีครับปัตตานีโดยเฉพาะในตัวเมืองเนี่ยยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ว่าระดับน้ำเนี่ยอาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้อีกเพราะว่า
อืม
น้ำจากต้นน้ำยังคงไหลเข้ามาเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ ภาวะน้ำทะเลหนุนสูงที่สุด
นั่นน่ะสิ
มันก็ส่งผลให้การระบายน้ำที่จะลงทะเลที่เมืองปัตตานีเนี่ยก็อาจจะทำได้ช้าลงเช่นกัน